Gaming.in.th ศูนย์รวมอุปกรณ์เกมมิ่งเกียร์คุณภาพดีของแท้ราคาถูก และแน่นอนตอบแชทอย่างไว ส่งทันใจถึงบ้านแน่นอน กดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนเลยนะฮะ ก็อยู่กับผมเช่นเคย FIFA Barbor Channel และวันนี้เราอยู่กันในเกม FIFA 17 นะฮะ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 5 แล้วนะ ซึ่งกระแสตอบรับก็ค่อนข้างดีงามนะฮะ ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามซีรีส์นี้กันอยู่นะฮะ ก็ติดตามกันไปจนจบเลยนะ แน่นอนว่าก่อนดูคลิปนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ข้างล่างด้วยนะฮะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะสำหรับใครที่ไม่อยากพลาด EP ตอนใหม่ๆ หรือว่าคลิปอื่นๆเกี่ยวกับ FIFA Online 3 นะฮะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ มันจะช่วยแจ้งเตือนคุณเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ฮะ จะได้ทันเม้นแรกนะ โอเคครับ เกมต่อไปนะฮะ เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ฮะ อยู่ท้ายตารางนะ แต่ท้ายตารางหรือว่าต้นตารางครับ เวลาเราแข่งด้วยเนี่ย ความเก่งบอทแม่งก็เท่ากันหมดเลยฮะ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะฮะว่าแผนที่จะใช้ครับผมเปลี่ยนให้มันเหมือน FIFA Online 3 นะ <laughs> คือแบบ ผมถนัดแผนนี้มากกว่านะ ก็เอาแผนนี้ละกันนะ แล้วแต่ที่เราชอบดีกว่า อันนี้ก็โอบามายองนะ โดนใบแดงฮะ ก็เอาออกไปก่อนนะ ส่วนคูตินโญ่ใครที่ถามหาก็กำลังเจ็บอยู่นะฮะ นอนอยู่โรงพยาบาลนะ ไม่รู้ว่าไปได้พยาบาลบ้างยังเนี่ย <laughs> แม่งหายไปนานมาก แล้วโอ้โหเฮนเดอร์สันนะ อึดน้อยฮะ งั้นเดี๋ยวเปลี่ยนมิลเนอร์ลงแทนละกัน โอเค สำหรับใครที่บอกว่าให้ผมเพิ่มระดับความยากนะ บอกตามตรงว่าไม่ไหวฮะ ฝีมือยังไม่ถึงขั้นนะที่จะไปเล่นบอทยากระดับนั้นนะ เดี๋ยวเอาไว้ซีรีส์หน้าครับ อาจจะเพิ่มนะ ดูก่อน ไปถ่ายทอดสดลุยกันเลยสำหรับลิเวอร์พูลปะทะแมนเชสเตอร์ซิตี้สกัดมันเดบรอยจ่ายมา โอ้โห เราทำชิ่งมา เบียด เบียด โอ้ สไลด์ โอ้โห ชนคาน เยี่ยม เกือบโดนแล้วเนี่ย ปามาลูกนี้ ถึงด้วย แล้วบังไว้ดิ กระชากไปดิ แตะบอลไกลไปเลย เอ้า โอ้โห เบียดอย่างนี้ก็ได้ สไลด์แม่งเลยอะ โอ้ พอเราสไลด์ฟาว ทีมมันเบียดเราไม่ฟาว อะไรวะ จังหวะนี้แรชฟอร์ด จ่ายทะลุช่องมาข้างบน มาเน่ มาเน่กระชาก กระชาก มาเน่ กระชากหลบมาแล้ว มาเน่หลบอีกทีนึง ยิง โอ้โห ติดบล็อก ดิบาร่า มาเน่ มาเน่บังบอลไว้ก่อน มาเน่ไหลมาลูกนี้วนแล้วยิง โอ้โห เซฟได้ เตะมุมมาเสาใกล้ไป เสาใกล้ไปดิ โอ้โห เอ้ย ลง เอ้ย ได้แล้ว โอ้โห แรชฟอร์ดฮะ ถูกที่ถูกเวลา โห ยิงได้ต่อหน้าแฟนเดอะคอปเลย เจ๋ง นั่นแหละที่ต้องการฮะ ไหนมาดูซิ ชัดเลยฮะ one goal in Premier League ลูกแรกครับ สเตอร์ลิงเหรอ ปั๊มไปดิ สเตอร์ลิงแม่งผิวว่ะเฮ้ย โอ้กระชากมาได้ฮะซาบาเลต้าเปิดข้ามมาแล้วอุ้ยยิง เอาออกไปก่อนโอ้โหเกือบโดนนะ ครึ่งหลังเอามิลเนอร์พักนะแล้วเดี๋ยวเอาไวดาดุมลงมาบ้างนะแล้วก็เอ็มเรชานแทนมาเน่ฮะ บางคนงงนะทำไมถึงเปลี่ยนตัวแบบนี้ฮะก็พักมาเน่บ้างครับสงสารเขานะ แล้วก็พักมาติบบ้างนะโอเค ลาลาน่าเลี้ยงตัดเข้ากลางแล้วไหลต่อมาให้เอ็มเรชาน เอ็มเรชานไหลมาแล้วลูกนี้ยิง โอ้โหเฉี่ยวออกไปฮะไวนาดุม เอามาเล่นกลางลุกแม่งก็มีโอกาสได้ยิงบ้างนะแต่ว่าดันยิงไม่เข้ากรอบไปเองฮะ ลูกนี้ เอ็มเรชานตัดเข้ากลางก่อน ไหลมาลูกนี้อ้าวสวย แล้วจิ้มมาโอ้โหเปิดมงโอ้โห ไอ้ที่แม่งเซฟได้ว่ะบาโวเหรอ หน้าตามันไม่ใช่บาโวอ่ะ <laughs> คือเกมยังไม่ปรับหน้าบาโวนะดูไม่ออกฮะอ๋อบาโวนี่เองนะ ใจกับหลังมาก่อนโอ้แล้วเปิดมาลูกนี้สเตอร์ลิงหลุด ไหลต่อมา ซานย่า เอ้ย เอ้ยยา คาร์ลอสเบล่าแม่งยิง สไลด์ โอเคครับหมดเวลาแล้วนะสำหรับเกมเจอกับแมนซิตี้ฮะก็ช่วงแรกก็มีสวนกันไปสวนกันมาบ้างนะหลังๆเราก็บุกมากกว่าฮะ โอเค เป๊ปเอ้าเป๊ปจับมือแล้วเดินไปไหนวะน่ะ <laughs> เหมือนเกมหลอนน่ะนี่แรชฟอร์ดฮะโอ้โห แม่งฟันออกปาก <laughs> จาก EP ที่แล้วครับมีคนบอกว่าให้ปั้นดอนนารุมม่านะได้ฮะเดี๋ยวปั้นให้ ไปฮะ สำหรับคลิปที่แล้วนะก็มีคอมเมนต์บอกว่าให้ลองปั้นตัวอื่นบ้างนะก็ คือกองหน้าผมก็ยังเอาตัวเดิมนะปั้นแรชฟอร์ดกับดิบาร่าไปฮะส่วนโกเดี๋ยวจะเพิ่มมาตัวหนึ่งก็คือดอนนารุมม่านะครับ จัดไป เฮ้ยยังไง 1A โอ้โหแรชฟอร์ด A ว่ะเอาเรื่อง โอเคครับพลังแรชฟอร์ดเพิ่มเป็น82แล้วนะ ส่วนดิบาร่าก็เพิ่มพลังการยิงมา1ด้วย ตอนนี้ก็ตลาดเปิดแล้วนะมีจดหมายส่งมาบอกเรื่องกิสมันนะซึ่งผมส่งถามไปนะว่ามันราคาเท่าไหร่ฮะเขาตอบมาว่ากิสมันราคาอยู่ที่94ล้านถึง112ล้านนะซึ่งผมเชื่อว่าถ้าผมเอาคูตินโญ่ไปแลกอ่ะได้กิสมันแน่นอนนะ แต่ว่าคงไม่มีใครอยากให้ผมเอาคูตินโญ่ออกไปใช่ไหม เพราะนั้นก็ไม่เอาก็ได้ครับ ส่วนเฟอร์นันโด ตอเรสนี่20ล้านเหรอ น่ามาเป็นกองหน้าสำรองนะ ยังไม่แลกแล้วกันนะเอาไว้ก่อน เกมต่อไปเจอซันเดอร์แลนด์นะซึ่งดูความอึดฮะโอ้โห เหลือคนละครึ่งหลอดผมอยากลองเล่นแบบ Lock to Player บ้างว่ะ มาเดี๋ยวลองเล่นดูสักตาหนึ่งแล้วกันนะอยากเล่นเป็นโอบามายองฮะจัดไป สำหรับใครที่ไม่เข้าใจก็คือมันคือโหมดสำหรับการที่เราจะเลือกเล่นเฉพาะตัวเดียวฮะ และที่เหลือเป็นเพื่อนร่วมทีมเล่นไปนะบอทเล่นไป โอเคครับถ่ายทอดสดเกมลิเวอร์พูลเจอกับซันเดอร์แลนด์นะฮะไปเจอที่บ้านซันเดอร์แลนด์เลย นี่ถ้าเล่นโหมดอันนี้จะเป็นบังคับตัวเดียวนะอย่างที่เห็นนะ จิ้มได้ บอมยองเอ้ยโอ้โหเกือบทันนะส่วนเกมรับเราก็ปล่อยเพื่อนเราเล่นไปฮะเรารอทำเกมรุกอย่างเดียว เพราะว่าเราเป็นหน้าเป้านะ โอ้ตักมาอย่างสวย ไหลต่อมาเฮ้ยเยี่ยม โอ้โหโดนเบียด เราก็ทำหน้าที่ของหน้าเป้าที่ดีไป <laughs> เฮ้ยจังหวะนี้ไหลมาให้พี่ได้นะไอ้น้อง สวย ไหลต่อมาลูกนี้ไหลกลับมาให้พี่ ยิง โอ้โหแม่งเซฟได้ โอ้โหน่าจะเล็งมากกว่านี้หน่อยนะ เตะมุมฮะ รอเสาไกลมงโอ้โหเซฟได้อีกแล้ว ลูกนี้ไหลมาสวย ล็อกหลอกหนึ่งทีโอ้โหติดเบื่อบอทอย่างนึงคือบอทแม่งไม่ค่อยหลงไง ถ้าเป็นกับคนน่ะหน้ามันกว่านี้เยอะฮะ ลูกนี้ตักข้ามมาไม่ถึงว่ะ ว่าไม่ย่องไหลต่อมายิงโอ้โห เฮนเดอร์สัน เฉียวไปนิดเดียวเองเราเกือบจะได้ assist แล้วนะ นี่ฮะโอบามายองไหลต่อมาเฮนเดอร์สันยิงหักข้อ เฉียวเสาไปนิดเดียว โอ้โหผมนี่งงเลยฮะลูกนี้ เฮ้ยจังหวะนี้เขาจ่ายทะลุช่องมาดิเฮ้ยวิ่งแซงดิ สวย ยิงโอ้โห ไอ้เฮ้ยกูไม่น่ายิงหักข้อเลย <laughs> ยิงอะไรวะ ดูดิดูผมหลุดมาแล้วเนี่ยแล้วดูยิง โอ้โห โคตรเสียฟอร์ม แม่งเอ้ย pressing เร็วไปดิ ยิงไปแล้วฮะโอ้โหแม่งยังเซฟได้อีกเนาะ โกมึงเซฟไปละ มาเอาใหม่ลูกนี้แหละ ได้แน่นอน เปิดมา มงเอ้ยได้แล้วใครยิงวะกูยิงเหรอเอ้าคาวายิง <laughs> หน้าแตกแป๊บโอ้โหแล้วแม่งมาเล่นอะไรกันหลังโกเนี่ย จะได้กันอยู่แล้วนะท่าดีใจมันเนี่ย จังหวะนี้ โดนารุม่าฮะเล่นอะไรกัน จ่ายออกมาได้ละจังหวะนี้แทงทะลุช่องโอ้สวย สวยเลยอย่างนี้บอกเลยว่า สกัดเอ้ยล็อกหลอกอีกทีโอ้โดนชนโอ้โห โดนชนขนาดนี้ก็ไม่ฟาวอ่ะ โอเครับสบายอย่างนี้ก็หมดเวลาแน่นอนนะฮะ ไม่ถือไว้นานๆ <laughs> โอเคสวยฮะจบเกมฮะเจอซันเดอร์แลนด์นะก็ มีเอาเด็กลงมาปั้นบ้างนะ โอเคครับแต่ว่าจะมีข่าวร้ายมาบอกสำหรับใครหลายๆคนนะที่กำลังรอคอยสำหรับโรเบโต ฟิมิโนฮะ ผมจะเปิดให้ดูแล้วกันนะจะได้เข้าใจ นี่ฮะพอผมกดเข้าไปที่ฟิมิโนมันซื้อไม่ได้นะครับคือเขาเพิ่งย้ายตัวไปเมื่อกลางฤดูกาลที่แล้วนะ ก็ยังย้ายกลับมาไม่ได้นะเพราะฉะนั้น ในคลิปนี้ก็คงจะไม่ได้เห็นฟิมิโนแล้วนะ <laughs> เสียใจอ่ะผมนึกวิธีการซื้อกลับมาไม่ได้แล้วอ่ะก็ขออภัยเพื่อนๆจริงๆครับสำหรับใครหลายๆคนที่บอกว่าให้ผมซื้อตัวนั้นซื้อตัวนี้นะฮะดูตังนะฮะ <laughs> คุณดูตังผมก่อนนะมันไม่มีตังนะเว้ยเนี่ยมีแค่ 1.7M เองซื้อใครไม่ได้เลยฮะเว้นแต่ว่าเราจะขายใครออกไปฮะนั่นก็อีกเรื่องมีสัญญายื่นมาขอซื้อต่อมาคันแรชฟอร์ดนะ แรชฟอร์ดนี่กูขาย60ล้านไปเลยอ่ะ58ล้านเนี่ยจะเอาตังค์ที่ไหนมาซื้อวะซันเดอร์แลนด์นะบ้าเหรอกล้วยทอด เกมนี้นะฮะจะเป็นเกมบอลถ้วยฮะเจอกับทีมอะไรวะเนี่ยโอ้โหอ่านชื่อไม่ค่อยจะรู้เรื่องเลยว่ะไม่อ่านแม่งแล้วกันนะ ตัวจริงเราก็กลับมามีชีวิตชีวากันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะ เอ็มได้ชานสตาร์ตตัวจริงนะแทนเฮนเดอร์สันครับโอเคไปลุยกันเลยครับ โอเคครับเริ่มเกมเคลียร์บอล จังหวะนี้ไหลให้ผมดิ โอ้จะล็อกเข้ากลาง โดนสกัดได้นะ แม่งเตะออกไปเลยฮะคลายไหลมาให้มาเน่ มาเน่ทะลุช่องมาดิบาล่ากระชาก อีกทีนึง ดิบาล่ายิงโอ้โหเรียบร้อยฮะยิงได้แล้ว โอ้โห มาดีใจตรงนี้กันหน่อย ท่านี้ไปดิท่าอะไรวะคิงคองเหรอ นี่ดู ดิบาล่าฮะด้วยความเร็วนะ จังหวะนี้จ่ายมาแล้วยิงได้เลยนะโอ้โห เลี้ยงมานี่คือกองหลังหมดสิทธิ์ฮะ แบดลี่ ลาก่อย คือเล่นอันนี้มันดีอย่างตรงที่ว่าบอทบังคับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยมันเล่นดีอ่ะ เราสั่งให้มันจ่ายมันก็จ่ายดีฮะ อ้าว กำลังจะพูดเลยกูโดนใบเหลืองเฉย เอ้า <laughs> กำลังอวยเพื่อนอยู่แล้วดูฮะจังหวะนี้ วิ่งไปชนแค่เนี้ย มึงไม่คิดบ้างว่าอีกฝ่ายหนึ่งมันมาชนกูเนี่ยฮะ จังหวะนี้ได้ทุ่มฮะ เปิดมา ยิงโอ้โห เกือบเข้าไอ้นี่แม่งเซฟเฉย ดูฮะเปิดมาแล้วผมยิงจ่อๆเลยนะ โอ้โหไปโดนต้นขามันว่ะ โยนมาฝั่งนี้โยนมาฝั่งนี้ เอ้ยโอ้โห เล่นกันเองฮะมาคันแรชฟอร์ด <laughs> ยิงแล้วฮะโอ้โหดีมากเจ้าหนูแรชฟอร์ด อายุยังน้อยอยู่เลยนะ19 ปีเท่านั้นฮะเล่นได้ดีมากในลีก ลูกที่2ของเขาแล้วมั้งเนี่ย ลูกนี้พักอกเองแล้วก็ยิงเองเลยฮะ พูดถึงเล่นโหมดนี้ก็สนุกดีนะ คือเพื่อนร่วมทีมมันก็ได้โชว์ศักยภาพในรูปแบบของมันเองเลยนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นผมบังคับฮะ อ้าวล้มอาจารย์อ้าวไม่เป่าอีกอะ โหแล้วเจ็บไหมนะ นี่ไงกว่ามึงจะเป่าได้โอ้โห วานาดุมเจ็บฮะตัวสำรอง super sub เราเลยนะเนี่ย ขอให้ไม่เจ็บนานแล้วกันนะเอาเฮนเดอร์สันลงแทนฮะ เคิร์ซูมาโอ้โหไหลมาลูกนี้ไม่ดีนะแต่เราสกัดได้ปั๊ม ไหลมายิง กูยิงเอ้ยโอ้โหชนคาน ลูกนี้จ่ายมาดิบาร่าไหลมา ไหลกลับมาให้ผมแล้วโอ้อาจารย์นั่นแหละฟรีคิกต้องมาว่ะ ยังไงเอาใบเหลืองไปแดก ขอผมยิงได้ไหมเนี่ยมันจะให้ผมยิงเปล่าวะ อ่ะเอาใบเหลืองไปก่อนนะแบตลี่ลูกเนี้ย โอเคผมได้ยิงด้วยฮะเนี่ยแหละที่ชอบเลย เดี๋ยวปั่นเสานี้เลย เล็งแป๊บ ลูกนี้แหละ ลูกนี้แหละโอ้โห ชนเสาใช่ไหม เสียงอย่างดังอ่ะดังป๊อกเลยอ่ะ โอ้โหเสียดาย จังหวะนี้ตัวเราเอง เลี้ยงอยู่ ไหลมา ยิง โอ้โหเฉี่ยวเสาไปฮะลาลาน่า ยกมือขอโทษเพื่อนเลยนะลูกนี้ เนี่ยผมเลี้ยงตัดมาแล้วลาลาน่ายิงไกลฮะโอ้โหเกือบเข้าเหมือนกันนะน่ะ จัดไปลูกนี้มงโอ้โห จ่ายกลับมาให้กูสวย เปิดกลับไปมง จ่ายมาอีก จ่ายมาให้พี่ พี่เคลียร์เองเอ้าจ่ายไม่ตรงอีกโอเคหมดเวลาฮะก็ชนะไปนะชิวๆเกมนี้มันอีกฝ่ายไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ฮะชิวๆอยู่ เดินมาจับมือครับหน้าตาเหมือนกันเลยชิบหาย มาฝึกรอบนี้ฮะใช้นักเตะชุดเดิมนะ ขอโหดโหด A B C ได้อยู่ห้าม D F <laughs> แม่งมาแต่ D กับ F นะ โอเคแรชฟอร์ดฮะ ควบคุมบอลเพิ่มขึ้นเป็น 8-6 นะนักเตะอายุน้อยๆนี่มันเพิ่มพลังเยอะมากเลยนะฮะในการฝึกแต่ละครั้งเนี่ย แมนยูไนเต็ดฮะจะขอยื่นซื้อดิบาร่านะ87 ล้าน
Surprise, motherfucker.
นั้นผมขายให้จริงๆนะผมขายให้สัก150อ่ะ157 ล้านนะถ้ากูขายดิบาร่าจริงๆนะจะไปซื้อเมสซี่แล้วกันนะ <laughs> โรม่าฮะขอซื้อแรชฟอร์ดนะ 43M เป็นอย่างสูงใช่ไหม งั้นผมขายเท่าตัวฮะ 86M ไป มึงกล้าซื้อกูก็กล้าขายว่าไปซื้อตัวอื่นดีกว่าเยอะ ถ้ามึงกล้าซื้อนะซันเดอร์แลนด์ฮะราคาเท่ากันนะครับลีกเดียวกันเราก็ไม่เว้นฮะ 83M แถมแพงกว่าอีก 64,000 ด้วยจัดไป ไวนาดุมฮะเจ็บหัวไหล่ฮะต้องพักทั้งหมด9วันเลยนะ ไปผ่านวันเวลาต่อไปเกมต่อไปเจอแมนยูด้วยฮะงานหยาบ ซันเดอร์แลนด์ยื่นซื้อแปลว่าเงินในสโมสรมันมีแค่นี้แน่นอนนะดูจากทรงการยื่นเงินละเพราะฉะนั้นก็กูไม่ขายให้มึงหรอก ถูกเกินแรชฟอร์ดตัวเทพๆขนาดนี้ ไปฮะใกล้เจอกับแมนยูแล้ว แมนยูยื่นดีบาร่า92 ล้าน กูขายมึง150 ล้านถ้วน อ่ะ 500,000 ไปด้วยปะ กล้าซื้อก็กล้าขายฮะ คือถ้าได้มาราคา150 ล้านเนี่ย ก็ยอมดีกว่านะ เดี๋ยวผมไปซื้อเมสซี่มาเข้าทีมให้เลยถ้าได้จริงๆอ่ะ อ้าว โอ้โห จดหมายนี้ในที่สุดก็มาแล้วฮะ คุณหมอบอกแล้วฮะว่าตอนนี้ฟิลิปเป้คูตินโญ่ฮะหายจากอาการบาดเจ็บแล้วนะ แล้วสามารถลงฝึกซ้อมได้แล้วฮะ โอเคเลย นี่ทุกคนคิดถึงไหมคูตินโญ่ฮะอาการหายจากอาการบาดเจ็บแล้ว ตอนนี้ก็ฟื้นตัวอยู่นะ ยังทำอะไรไม่ได้ฮะ ดูจากความอึดแล้วก็เดี๋ยวให้นั่งพักไปก่อนฮะ อันนี้ถ้าขึ้นแบบเป็นพลาสเตอร์คือมันแค่เจ็บเล็กน้อยนะฮะ ใกล้จะหายแล้ว แต่ว่าความอึดมันไม่มีเฉยฮะ แต่ยังไงก็ไม่ทันเกมที่เล่นกับแมนยูไนเต็ดนะ แถมแมนยูฮะตอนนี้อยู่อันดับ1ของตารางนะครับทำเป็นเล่นไปแมนยูได้ที่1สเปอร์ที่2แล้วก็ลิเวอร์พูลตามมาติดๆที่3แล้วฮะ แต้มเราก็เริ่มจี้ตูดเขาขึ้นมาแล้วนะถ้าเกมนี้เราชนะแมนยูได้เนี่ย ก็เท่ากับว่าแมนยูตกแน่นอนฮะ โอเค ซึ่งแน่นอนว่าผมติดใจระบบล็อกผู้เล่นแล้ว เดี๋ยวขอเล่นอีกสักตา2ตาแล้วกันนะ ไอ้ระบบบังคับเองทั้งหมดนี้แม่งก็สลับกันเล่นแล้วกันนะ แก้เบื่อไปครับ คลิปนี้ก็เปลี่ยนมุมมองบ้าง นี่ฮะภาพถ่ายทอดสดมาที่สนามอะไรวะเนี่ย เล่นบ้านใครอะ เล่นที่โอลด์ทราฟฟอร์ดฮะ โอ้โห ไปเล่นบ้านแมนยูด้วยนะ คาบ้านเลยไหมล่ะ โอ้โห ดูแฟนบอลเยอะมากครับโอลด์ทราฟฟอร์ดนะ นี่นักบอลลงสนามแล้วฮะ มงทางเข้าเขาก็สไตล์เดิมของแมนยูนะ นี่แมตช์นี้แมตช์ใหญ่ฮะแดงเดือดรอบที่2แล้วนะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศเล็กน้อยแล้วกันนะ นี่กล้องจับมาฮะนักเตะเดินจับมือกัน พอป็อกบาฮะ ทรงผมยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะ <laughs> ในเกมมันน่าจะเปลี่ยนทรงผมแบบ random นะป็อกบาเนี่ย แมนยูนี่มันไม่หมูเหมือนเกมที่แล้วนะเว้ย คือเล่นกันแบบ pressing มากครับดูฮะการเล่น จ่ายมาลูกนี้ไหลมา อุ๊ย ยังไง โอ้โห โดนเบียด ตอนนี้ก็แมนยูมาบุกมาริมเส้นแล้วฮะ แมนยูดึง ยังไม่ทะลุฮะ กองหลังเรายังแน่นอยู่ จ่ายกลับหลังมาให้ดอนนารุมม่าแล้วเปิดมาให้กูนี่หว่า ดิบาร่าไหลต่อมาซาดิโอมาเน่ เจ้านี้ดิบาร่าตัดเข้ากลางแล้ว ดิบาร่า โอ้โห ไหลต่อก็ติด ไหลมา ล้ำหน้าไหมวะเนี่ย ยิง โอ้โห ล้ำหน้าฮะ เสียดายอ่ะ เลี้ยงลายไม่ดีเองฮะ ลูกนี้ ดูก่อน โอ้โห ผมรีบวิ่งไปนิดนึงนะ อ้าว พอกูเข้าแม่งฟาว โอ้โห เจริญ จังหวะนี้บ็อกบาเปิดเข้าไปฮะ อ๋อไม่ได้มงนะ จังหวะนี้ ดาเมียน จ่ายมาให้พอบ็อกบา เอ้ย ลูกากูจิ้มต่อมา แล้วเปิดข้ามมา โอ้โห คาลิกฮะ เกือบมงได้ สวย ดึง โอ้โห เบียดดิ เออ ยังไงลูกนี้เปิดไปยิงโอ้โห ชนคาน โอบาเมยอง โอ้โหเปิดให้อย่างสวยฮะลูกนี้ โอ้โหมันยิงคือบอลมันสูงไปด้วยฮะ น่าเสียดาย จังหวะนี้บ็อกบาจ่ายมา คาริกโดนเสียบล้มไปแล้วฮะ เฟไลนี่จะโชว์ผิวว่ะเอาเรื่องปะล่ะลูกนี้ไหลต่อไหมผม เอ้ยโอ้โหหลุดแล้วยิง เรียบร้อยฮะ โอบาเมยองยิงได้ว่ะ โอเคฮะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเลยนะผลงานลูกนี้ จ่ายมาแล้วโอบาเมยองหลุดตรงกลางฮะแล้ว ยิงเข้าไปนะ DKR ก็เหวอแดกเหมือนกันนะเจอลูกนี้ จังหวะนี้ตักข้ามมาโอ้โหโล่งๆ โล่งๆเลย อย่างนี้ ตัดเข้ากลาง ตัดกลับมาแล้วไหลยิงโอ้โหติด เฮ้ยปามาลูกนี้สกัดบอลได้แล้ว เฮ้ยไหลต่อมา สวย ไหลต่อมาแล้วเปิด ยิง เอ้ยโอ้โหสวย เมื่อกี้ผมแอสซิสต์นี่หว่าใช่ปะ มาคันแรชฟอร์ดด้วยฮะโอ้โหมึงเด็กเก่าจริงวะเนี่ยมึง <laughs> ดีใจท่านี้เลยเหรอ แล้วดูฮะ โหเราไม่ได้เปิดท่าธรรมดานะไขว้ขาเปิดด้วยมั้งเนี่ย ใช่ปะถ้ามองไม่ผิดเมื่อกี้ เป็นประตูที่2ในพรีเมียร์ลีกของมาคันแรชฟอร์ดแล้วนะฮะ อ้าวนี่ไงซาตันเจอหน้าละ นึกว่าหายไปไหนโอ้โหแล้วลูกนี้หลุดเดี่ยวมายิง โอ้โหเรียบร้อยเลยฮะ ดาเมียน มันขึ้นมาไงวะเป็นแบ็คไม่ใช่เหรอ นี่ฮะดูภาพช้ากันหน่อยไหลมาดาเมียนหลุดเดี่ยวแล้วยิงโอ้โหนี่ฮะ ชนเสาเข้าไปเลยนะ มีเวลามากพอให้แมนยูตีเสมอได้ฮะแต่เราจะไม่ยอม ดิบาร่าโอ้โหโดนเบียดมึงจะเบียดอะไรขนาดนั้นวะ เอายิงหักข้อไปดิ โอ้โหไม่ได้ใกล้เคียงเลยโอ้โหในเกมนี้อารมณ์เสียเลย <laughs> ตัวจริงนี่บันเทิงเลยฮะ ลูกนี้เขาเปิดข้ามไปฮะ แล้วเราบอมกลับมา เอ้ยไหลทำทางให้กูได้ไหมเพื่อน เอ้ยลูกนี้ มาแล้ว ยิงเสาแรกไปดิ โอ้โห ยังมีโอกาสได้ท้ายเกมเนาะ เปาโลดีบาร่าฮะ ลูกนี้นี่แมนยูมันดันขึ้นไปเยอะฮะมันก็เลยหลุดง่ายเลยนะ เราเลี้ยงมาแล้วยิงด้วยซ้ายฮะเรียบร้อย ประตูที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยประตูที่9ในพรีเมียร์ลีกฮะน่าจะใกล้ขึ้นเป็นดาวซันโวแล้วนะโอเคครับหมดเวลาแล้วนะฮะก็เอาชนะแมนยูได้ถึงในบ้านเลยครับ3-1 เยี่ยมรอบนี้ฝึกนะฮะก็ แรชฟอร์ดครับ หาตำแหน่งนี่เพิ่มเป็น90เลยนะ โอเคครับตอนนี้ตารางเราก็ไล่จีที่1ขึ้นมาแล้วนะได้เป็นที่2แล้วแข่งเท่ากันนะชนะ12เท่ากันเสมอเราน้อยกว่าส่วนเราแพ้เขามากกว่าเขา1นะแมนยูได้41แต้มฮะส่วนลิเวอร์พูล40เท่ากับสเปอร์นะสเปอร์แข่งน้อยกว่านัดหนึ่งด้วยฮะ แมนยูฮะยื่นซื้อเปาโลดีบาร่า109ล้านนะฮะ งั้นผมเพิ่มราคาละเปลี่ยนเป็น159เอ้ย160ไปเลย อ่ะถ้ามึงกล้าซื้อกูก็กล้าขายจัดไป อ้าวแมนซิตี้ฮะจะขอซื้อเนธานียลคลายนะที่ฟอร์ม excellent เลยนะฟอร์มแบบยอดเยี่ยมฮะ แล้วก็โคตรมีความสุขกับสโมสรนะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ขายใครทั้งสิ้นนะปิดโอกาสเลยนะไม่ขายใครทั้งนั้นฮะ คูตินโญ่ฮะส่งจดหมายมาบอกครับว่าตอนนี้เขาหายดีแล้วนะแล้วก็พยาบาลบอกแล้วฮะว่าเขาสามารถลงเล่นเกมถัดไปได้นะแจ๋ว เนี่ยแหละแนวรุกที่เรากำลังรอให้กลับมานะซึ่งมึงหายไปนานจน พลังก็เลยจะโดนตามทันแล้ว <laughs> จะโดนแรชฟอร์ดตามทันแล้วนะเนี่ย แรชฟอร์ดมัน 82 แล้วเนี่ยเห็นปะ นี่ฮะเดี๋ยวผมจะลองยื่นขอแลกเปลี่ยนนะผมว่าจะเอาคาริอุสไปแลกฮะเพราะว่าเรามีดอนนารุม่าอยู่แล้วนะโกเราก็คิดว่าน่าจะเอาตัวเดียวลงไปเลยฮะ แล้วเดี๋ยวแถมเงินให้เขาอีกล้านหนึ่งนะคาริอุสแลกกับ เซกี้โรเบโตฮะ มาเกมต่อไปเจอสวอนซี ผมจะบอกก่อนนะว่าเดี๋ยวคลิปเนี้ยก็ช่วงท้ายใช่ไหมเราเริ่มมาเล่นอันนี้กันก็เดี๋ยวคงจะเล่นอันนี้ต่อไปฮะเพราะว่ารู้สึกว่ามันเล่นง่ายแล้วก็สนุกดีนะ เพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวผมจะถามเพื่อนๆแล้วกันนะครับว่าใน EP เนี้ยเล่นโหมดเนี้ยโอเคไหมโหมดล็อกผู้เล่นเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากให้เล่นโหมดล็อกผู้เล่นต่อก็บอกได้ฮะ เดี๋ยวผมจะคอมเมนต์ถามแล้วกันนะว่าเพื่อนๆชอบให้เล่นโหมดนี้มากน้อยแค่ไหนฮะหรือว่าชอบให้เล่นแบบเก่ามากกว่านะ ลูกนี้เอาใจกลับไป แล้วไหลกลับมา ลูกนี้ล็อกหลบหนึ่งทีแล้ว ไหลมาแล้วยิงดิ โอ้โหเฮนเดอร์สันยิงติดบล็อกฮะจ่ายมาไหลมาดีบาร่า โอ้โหโดนเบียดเสียหลักเลยไหลมาดิบาร่าโอเค เข้าซ้ายแล้วไหลต่อ ยิงโอ้โหอดัมลาน่าฮะแม่งเซฟได้ฟาเบียนสกี้จังหวะนี้สวอนซีบุกมาริมเส้นฮะ แล้วจ่ายเข้ามาตรงกลาง ลูกนี้ไหลออกมาริมเส้นด้านข้างครับผมแม่งเปลี่ยนแกนกันเร็วมาก แล้วจังหวะนี้โอ้โหเลาะ อ้าวยังไงยิง โอ้โหยิงอย่างกับหมาเยี่ยวฮะโอเค ดอนนารุม่าเปิดมา ยังไง เฮนเดอร์สัน มาคัส แรชฟอร์ด ดิบาร่า สปีด ดิบาร่าสปีดมาว่ะ แล้วไหลมาลูกนี้ โอ้จิ้ม โอ้โห เกือบเข้า ไหลให้สวยเลยนะ แต่ว่ามันปลายเท้าไปหน่อยฮะ มาดูภาพช้ากันหน่อยนี่ฮะ โอ้โห มันดันเอาเท้าขวา ไอ้เท้าซ้าย ถ้ามันใช้เท้าขวานี่เข้านะ ลูกนี้ฟาเบียนสกี้เปิดมาไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ ส่วนซีครับจะบุกขึ้นมานะ โอ้โห ดูมันมากันแล้วฮะ เบียด เอ้า ฟรีคิกว่ะ เคิร์ซูมาฮะ ดันไปเบียดเขาซะเสียฟรีคิกเลย อย่าบอกนะโดนใบเหลืองอะเคิร์ซูมา โดนไหม เอาจานเรียกว่ะ จานเรียก จานเรียกแล้ว โอ้โห จานเรียกแล้วก็จานก็จ่ายเลยอะ ฟรีคิกว่ะ ติดบล็อก แล้วไหลไปเลยฮะ นี่มาแล้ว ฟิลิปเป้ คูตินโญ่ต้อนรับกลับบ้านฮะ โอ้โห หายไปนานเลยชิบหาย ครึ่งฤดูกาลน่ะ คูตินโญ่หายไป โอ้ ลูกนี้ โอ้ สวย ตัดด้านข้าง ตัดหลังมา แล้วหาช่อง ยิง ติดบล็อก ลิเวล่า ยิง โอ้โห เฮ้ย ไม่เข้าเฉยว่ะ จ่อๆเลยเนี่ย มุมตั้งกว้างอะไม่ยิงไม่เข้าวะ ฟาเบียนสกี้ไม่ได้โชว์เซฟนะฮะ แต่ว่าโกแม่ง ยิงยังไงก็ไม่เข้าฮะ ยิง โอ้โห อะไรวะ ไม่เข้าอีกแล้ว คือแบบผมหาช่องหามุมแล้วยิงทำไมมันยิงไม่ตรงวะ เพราะอะไรวะ เนี่ย โอ้โห มา เปิดมา ลูกนี้ โอ้โห ไปเข้ามือฟาเบียนสกี้ฮะ สงสัยจะหมดเวลาว่ะ ไอ้เฮียแม่งยืนถ่วงเลยฮะ ฟาเบียนกี้
Surprise, motherfucker.
บอมกลับมา มง เอ้ย จัดบอลได้แล้ว ไหลมาลูกนี้ ยิง โอ้โห ยิงไม่ตรงกรอบเลยว่ะตาเนี้ย <laughs> โอ้ เสมอเฉยเลย นี่ฮะ โอ้โห แมนยูก็ไปเสมอมานะ <laughs> เราเสมอแล้วแมนยูก็เสมอตามฮะ ก็เลยยังคะแนนไม่ได้ทิ้งห่างกันมากนะ ส่วนสเปอร์เนี่ยยังไม่ได้แข่งถึง2นัดเลยนะ เพราะฉะนั้นสเปอร์เนี่ยน่ากลัวครับ โอเคผมก็เดี๋ยวขอจบ EP ที่ 5 ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับใครที่อยากดู EP 6 ไวๆก็อย่าลืมกดไลค์คนละ1ไลค์นะฮะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะฮะว่ารู้สึกยังไงครับแล้วก็สามารถติชมได้ด้วยการคอมเมนต์ด้วยนะฮะแล้วก็คำถามช่วงท้ายครับคือเพื่อนๆชอบให้ผมเล่นมุมกล้องนี้หรือเปล่านะก็คือเล่นแบบล็อกผู้เล่นนะตัวคนเดียวนะซึ่งผมว่ามันเล่นง่ายสำหรับผมด้วยนะแล้วก็เล่นสนุกดีครับสนุกมากเลยแหละ แต่ถ้าเกิดว่ามีการโหวตแล้วว่าเล่นมุมนี้ไม่สนุกนะฮะก็เดี๋ยวกลับไปเล่นมุมเดิมฮะคือบังคับเองทั้งหมดนะแต่คือถ้าเกิดว่ามีอีกทางเลือกหนึ่งก็คือเล่นทั้งหมดกับสลับล็อกผู้เล่นนะคือแบบเล่นแบบสลับกันฮะก็ลองเสนอเข้ามาได้นะฮะโอเคครับก็แค่นี้แหละเดี๋ยวไปแล้วฮะ EP 5 โอเคแล้วเจอกัน